ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่ง ตุลาคมโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยวันใบนี้ครับไม่ใช่วันนี้นะใบนี้นะ เบ่งปันแนวทางเต็มสิบหน่อยเต็มสิบหน่อย ก็แบ่งปันเต็ม หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่เจ็ดและก็แปดนะท่านผู้ชม เบ่งปัน เบ่งปัน หกตัวหกแต้ม เบ่งปันหกตัวหกแต้มนะท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ ขอบคุณ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่างดับคู่ล่าง ดับคู่ล่างนะ ก็แบ่งปันดับหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งแปดนะ ก็ไล่ไปจุดนู่นเก้าเก้านะท่านผู้ชมนะ เบ่งปันไหลคู่นะ เบ่งปันไหลคู่นะท่านผู้ชมนะ เบ่งปันไหลคู่ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันท่านดับบนดับบน ดับคู่บน ก็แบ่งปันหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สามหนึ่งสามสามสามสี่สามห้าสามเจ็ดสามเก้านะ ต่อไป ครับผม ใบนี้ ใบนี้ครับ สูตรสองตัวสองตัว ก็แบ่งปันสองหนึ่งสองหนึ่งนะ แบ่งปันสองแบ่งปันหนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่งนะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูล ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เด่นหน่วยบน เด่นหน่วยบนนะ เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดแปดนะ เจ็ดแปด แบ่งปันสองตัวให้พิจารณา ท่านวันชัยนะท่านวันชัยเจ้าของข้อมูลนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ หลักหน่วยบนหลักหน่วยบน แบ่งปันดับไปแล้วสี่ตัวดับไปแล้วสี่ตัวเหลือเด่น เหลือเด่นหกตัวนะเหลือเด่นหกตัว ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยบนหลักหน่วยบนอีกหนึ่งชุดสามตัว ก็แบ่งปันหก เจ็ดแปด หกเจ็ดแปดนะ หกเจ็ดแปด ก็แบ่งปันสามตัวให้พิจารณานะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ เต็มรวมสามตัวบนออโคม เต็มรวมสามตัวบนออกคน แปดเก้าศูนย์สองสี่ห้า แปดเก้าศูนย์สองสี่ห้า แบ่งปันหกตัวนะ แบ่งปันหกตัวนะท่านผู้ชมนะแปดเก้าศูนย์สองสี่ห้า อดีตที่แล้วแปดเก้าศูนย์สองสี่ห้า ไปต่อครับผมใบนี้เต็มรวมสามตัวบนออกคมสูตรที่ สูตรที่สองสูตรที่สอง ท่านก็แบ่งปัน ศูนย์ห้าหก แปดสามสี่ ศูนย์ห้าหกแปดสามสี่หกตัวนะอดีตที่แล้ว อดีตที่แล้วหลุดไปนะท่านผู้ชมนะเต็มเต็มหกหลุดไปนะ ก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะ ไปต่อกระผมใบนี้ ใบนี้ครับโต้ย เบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่างนะ หลักสิบห้าศูนย์แปดหลักหน่วย หนึ่งห้าหกแล้วก็สี่ เต็มสามหกรองสองหนึ่งเก้าวิ่งห้ากับศูนย์ จับคู่ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง ห้าหกรองศูนย์หกแปดห้าการห้าสี่แปดสี่ ดับหน่วยล่างดับสี่ ดับหน่วยล่างดับสี่ตัวเดียวเนาะ ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม สามตัวสามตัวคูณหกประตู อดีตที่ผ่านมาจับชุดผ่านตรงนะผ่านตรงนะ แต่เดี๋ยวทันที่แล้ว ชูนสี่ตัวเดียวนะชูนสี่เทียวละตัว เดี๋ยวทันเทียวละตัวร้อยสิบหน่วย เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับผม หกเจ็ดแปดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองนะ จับชุดจับชุดให้พิจารณาจับชุดให้พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยทองก้อนเพชรสุพรรณ ทองก้อนเพชรสุพรรณ เบ่งปอนเดียวทานหลัก ร้อยแบบสี่ตัวนะ หลักร้อยแบบสี่ตัวยาวๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็ เบ่งปันเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ทองก้อนเพชรสุพรรณนะเจ้าของแนวทาง อดีตที่แล้วห้าหก เจ็ดแปดนะอดีตที่แล้วห้าหกเจ็ดแปดนะ ในทันใหม่นี้เจ็ด แปด เก้าศูนย์ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผม ดับบนอีกหนึ่งชุด ก็แบ่งปันนะท่านผู้ชมศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้านะท่านผู้ชมนะ ก็เคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้นะ ไปต่อครับผมใบนี้เรียนสิบล่างสองสูตรนะ เรียนสิบล่างสองสูตรสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะสี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดนะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาอดีตก็ผ่านนะ อดีตสรุปแล้วผ่านเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแนวทางดับล่าง ก็แบ่งปันหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สี่หนึ่งสี่สองสี่สี่สี่หกสี่เก้าหกหนึ่งหกสองหกหกหกแปดหกเก้า แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่แปดหกแปดเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าแปดเก้าเก้านะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อครับผมใบนี้ วิ่งบนล่าง นะวิ่งบนล่างแบบ วิ่งบนล่าง แบบสี่ตัวสองสามเจ็ดแปด สองสามเจ็ดและก็แปดนะอดีตที่แล้วสองสามเจ็ดแปด เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันสองสามเจ็ดแปดขอบคุณมาก ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม วุฒเด่นล่าง เจ็ด รองศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง การเจ็ดเก้าห้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์นะ ยังไงก็ขอบคุณนะขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้สองสูตรจับคู่ สองตัว สองตัวล่าง ก็แบ่งปัน หกหนึ่งคู่เดียวหกกับหนึ่งนะหกกับหนึ่ง จับคู่เดียวหกหนึ่งนะหกหนึ่ง ไปต่อครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ครับได้ตังเบ่งปัน สองสี่สี่สอง สองสี่สี่สอง เบ่งปันเต็มหก เต็มเดียว เบ่งปันเต็มหกเต็มเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันสิบล่างหลายสูตรชูน ก็เบ่งปันเจ็ดตัวเดียวเบ่งปันตัวเดียวเจ็ดเบ่งปันเจ็ดตัวเดียวกัน หกสี่ศูนย์ห้าแปดหกสี่ศูนย์ห้าแปดนะ แนวทานสิบล่าง แนวทานสิบล่างนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสองตัวล่าง ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสองเจ็ดแปด เอ็กไผ่เมงรายนะเอ็กไผ่เมงราย เบ่งปันเน้นหกคู่นะ เน้นหกคู่ ต่อไปครับผมใบนี้สิบล่างสิบล่างสองตัวเจ็ดหนึ่ง เบ่งปันเจ็ดแล้วก็เบ่งปันหนึ่งนะเบ่งปันสองตัว อดีตที่แล้วหนึ่งห้าผ่านห้า เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันเจ็ดหนึ่ง ใบนี้ครับครบ สามตัวบนออกโคมนะ ครบสามตัวบนออกโคนอดีตมีหลุดมีผ่านบ้าง ในท่านใหม่นี้ครับผมเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามสี่ห้า เจ็ดตัวนะ เจ็ดตัวนะท่านผู้ชมอดีตก็สรุปแล้ว อดีตสรุปแล้วผ่านนะ ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางได้ตัง เด่นสี่ห้าหกเจ็ดหลักหน่วยสองเก้าหนึ่งสี่สองสี่เก้าสี่หนึ่ง ห้าสองห้าเก้าห้าหนึ่งหกสองหกเก้าหกหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง แต้มสองสามห้าหกเจ็ดเก้านะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางวิ่งสิบหน่วยล่าง สี่หกแปดศูนย์ สี่หกแปดศูนย์ สี่หกแปดศูนย์นะท่านผู้ชมนะอดีตที่แล้วห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะ ไปต่อครับผมใบนี้ Moonhin หลักหน่วยล่าง ศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดเก้านะ ขอบคุณจริงๆท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ต่อไปครับผมใบนี้สนพล เด่นล่าง ห้าศูนย์หนึ่งเก้า ห้าศูนย์หนึ่งเก้า สี่ตัวนะสี่ตัวนะเบ่งปันสี่ตัวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ชุดเต็มล่าง ชุดเต็มล่างออกโคมนะ ชุดเน้น สามแปดห้าเจ็ด สามเก้าห้าเก ก้า สามศูนย์หกศูนย์ อ.คมเจ้าของแนวทางใบนี้ครับ Moonhin อีกแล้วหลักหน่วยล่าง ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนาะ หลักหน่วยล่างถ้าว่าชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณ และก็ขอสวัสดีครับผม